มีลมด้วยสนุกไหมคะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ตลาดบุญโยกนั่นก็คือตลาดต้นไม้หรือตลาดโอ่งนะคะเพราะว่าวันนี้เรามาดูอะไรคะดูโอ่งโอ่้นะคะเพราะว่าเราไปดูโอ่งไม่ก็กระถางต้นไม้เอาไปตกแต่งบ้านใช่ไหมคะใช่เราอยากเอาไปตกแต่งบ้านนะคะอ่าไปเราไปดูกันเอาเลยค่ะพ่ตุ๊กเรามาโซ่ตุ๊โซ่ดอก นี่ดอกอะไรมังคะนี่ดอกประดับใช่ไหมคะไม้ประดับนน้นเลยโอ,โอ้พี่วานี่ดอกเพื่องฟ้านี่ไงเพื่อฟ้า,านี่ลูกอันนี้เขาเรียกว่าดอกเพื่อฟ้านะคะมีสีอะไรมคะนี่สีม่วงสีขาวแนน้หารจะไปจับนะลูกเดี๋ยวต้นไม,ม้านาาววันนี้อากาศร้อนนะคะแ่งแดือนมีนาคเดือนมีนาคมมันก็เลยร้อน ต้น,ตนอย่าพื้ชมงคลอะค่ะลูกต้นว่านตนไม้เยอะแยะเลยนะคะ องันตัวมาแล้วไหมิที่บ้านนี่ยคะดู่อนอันนี้่าหสวยดีอะพ่อนี่ไงนี่ให้คุณซสิบอกคุณพ่อสิองันหแเอออนนึ่งเออสวยกว่าอันนี้หนูเคยมีแล้วลูกเฮ้ยอะไรขันตัวใหญ่เลย่ะอันตัวใหญ่เลฮะอันนี้ร้อยร้อยหนึงนะเอาสองันสองร้อยโอ้ยมีลมด้วยสนุกไหมคะ ออมาต่เอาลมเย็นแสดงว่ามีลมนะคะเน่ดูด้วยมันทลอนนะเขาจะล่อนหนูอย่าไปจับนะคะของพี่เขา ออกันอะไรอะคะแกคือแบบยยไหนอะคะ